อย่างผมเคยเจอคนไข้คนหนึ่งจริงๆเจอหลายคนนะให้ออกซิเจนตั้งหลายวันก็หายใจไม่ได้แต่เราซักประวัติแล้วพบว่าคนไข้นี่ใช้มือเยอะ พอใช้มือเยอะเนี่ยมันจะมีเส้นลมปราณที่อยู่ที่ข้อมือของเรานะฮะมันจะมีเส้นลมปราณของหัวใจนะเส้นลมปราณของปอดนะครับที่อยู่ตรงเนี้ยตรงข้อมือเนี่ยแต่แล้วเราก็รู้ว่าเขาใช้มากจนกล้ามเนื้อมันเกร็งค้างแล้วก็มันไม่ยืดหยุ่นแล้วก็เส้นเอ็นมันก็ไม่ยืดหยุ่นแล้วกระดูกมันก็ไม่เข้าที่เข้าทางเราก็ใช้วิธีแก้เราใช้เวลาแก้แค่ประมาณ 3-5 วินาทีเท่านั้นจากคนไข้ที่ให้ออกซิเจนตั้งหลายวันหายใจไม่ได้ก็หายใจได้ทันทีอย่างนี้นะครับหรือคนไข้โรคหัวใจที่อาการหนักมากๆจนแพทย์แผนปัจจุบันบอกโอ้โหอย่างนี้หนักมากต้องให้อะโทรปีนต้องให้ออกซิเจนซึ่งเวลาผมไปทำค่ายกับ ให้กับโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยก็จะมีแพทย์แผนปัจจุบันมาร่วมด้วยนะครับคนไข้โรคหัวใจเขาก็มาเข้าค่ายแล้วเขาก็ออกอาการไม่สบาย เราก็ใช้วิธีแก้โครงสร้างให้เข้าที่ พอแก้โครงสร้างให้เข้าที่ปุ๊บแก้ลมปราณปุ๊บ กล้ามเนื้อยืดหยุ่นดีเลยปุ๊บคนไข้ก็ดีขึ้นทันทีสภาพร่างกายหัวใจอะไรก็ปกติทันทีเลยภายใน7นาทีภายใน10นาทีอย่างนี้นะครับ
อ
นี่ก็คือ
ืม
สิ่งการเข้าที่เข้าทางเนี่ยมันสำคัญแต่ไม่ได้หมายความว่าให้คนไข้เนี่ยมาหาผมนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราจะสอนวิธีปฏิบัติเองนะ
อ๋อค่ะ
ในวันต่อๆไปเราจะ
คุณหมอคะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยทำให้นึกถึงแพทย์ไคโรแพคติก
ใช่ใช่
ค่ะ คือถ้าร่างกายของเราโครงสร้างสมดุลเนี่ยอวัยวะต่างๆมันจะมีเส้นเลือดเส้นประสาทไปเลี้ยงนะ
ใช่
แล้วถ้ามันเรียงตัวอยู่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการไหลเวียนของโลหิตหรือการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายเป็นปกติแต่ถ้าเกิดการผิดพลาดเคลื่อนที่เนี่ยเราก็เกิดการเจ็บป่วย
ใช่ ใช่ทันทีเลย
ทันทีเลย
ทันทีเลยแล้วจริงๆมันไม่ใช่แค่เลือดลมแค่ไหลเวียนที่เป็นวัตถุตัวนั้นเป็นพลังงานด้วย
อื
พลังงานที่เกิดการย่อยอาหารและส่งไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยหรือพลังงานที่เป็นของเสียนะเขาจะออกทางเส้นลมปราณซึ่งจุดลมปราณหรือเส้นลมปราณเนี่ยหรือว่าพลังงานลมปราณที่เขาพูดพลังงานปราณพลังงานปราณนะฮะ
ม พลังปราณค่ะ
มันจะขับออกจากร่างกายเนี่ย4ทาง